สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยว วันนี้
มาเปิดงานตัวนี้ที่ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยน้องพลอยนะคะ
จะ จริง
เป็นงานเกาหลีลูกค้าถามหาเยอะมาก แต่ว่างานไม่เคยมีเข้ามาก่อนนะคะ
ใช
ตอน่นี้เข้ามาแล้วล็อตแรกแล้วก็เข้ามาน้อยด้วยค่ะน้องพลอยขา
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้คือรายการนะคะ KR222SH นะคะ
SH
หรือว่ากางเกงขาสั้น
กระเป๋าข้าง
กระเป๋าข้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าน้องพลอย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าเข้ามาน้อยมากๆนะคะ แล้วงานเกาหลีนะ ลูกค้ารีวิวมาไม่ว่าจะเป็นงานคาโก้ขายาว
ใช่ค่ะ
นะหรือว่างานกางเกงชายคอตตอนอะไรเงี้ยคือพรีเมียมจริงๆนะคะ
นี่เป็นกระเป๋าข้างแบบนี้เลย
เดี๋ยวมาดูรอดูงานกันนี่ นะคะงานก็จะออกประมาณนี้เลยลูกค้าขาคลาสสีนะ
นะคะ
จะเป็นแนวผ้าคาโก้
ใช่
นะทั้งกระสอบเลย ทรงกระเป๋าข้างแบบนี้
แนวผ้าคาโก้ผ้าเวทพอยต์นะคะ อาจจะมีแบบว่า cotton แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยคละปนไปนะคะ เป็นตัวนี้ เป็นงานส่วนใหญ่เป็นคุณผู้ชายนะ แต่ว่าคุณผู้หญิงก็ใส่ได้
จะออก ใช่
นะคะ แล้วก็อาจจะมีติดเป็นงานแบบนี้ด้วย เป็นผ้าร่ม4ส่วน5ส่วนนะ แต่เป็นกระเป๋าข้างนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้เขาก็จะไม่ได้เจาะจงความสั้นมาเนอะว่า
ประมาณไหน
สั้นประมาณไหนกี่ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นนะลูกค้าค่ะก็จะคละปนกันไปเลย แต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นแบบขาสั้น3ส่วนนะน้องพลอย
ใช่จ้ะ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ตามหาแนวนี้นะคะ งานคาโก้หรือว่าแนวทหารแนวเดินป่า
ทหารเดินป่า
จัดรหัสนี้ได้เลยนะ KR222SH นะคะ
ใช่นะคะ ราคาก็คือตามที่แอดมินแจ้งด้านบนคลิปเลยนะสำหรับราคานะคะ ด้านบนหัวคลิปเลยใครที่หางานแนวประมาณนี้อยู่นะลูกค้าต้องจัดเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้สินค้ามีมาไม่เยอะนะคะ แบรนด์มีติดปนไปนะตัวนี้ Uniqlo จ้านี่สีฟ้า
นี้นะ ไซส์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนะคละทั้งงานชายแล้วก็งานหญิงค่ะ
ไซส์ดีนะ
มีแบรนด์ให้ลุ้น แต่ส่วนใหญ่ก็คืออุ๊ยน่าจะถูกใจหลายๆคนน่ะ
ใช
ถูก่ใจสายทหารแนวเดินป่านะ ใครที่ขายงานคาโก้อยู่
แน่นอน
ถูกใจแน่นอนเพราะว่านะคะ ดูทรงนะ แล้วดูไซส์นะคะ คละไซส์ทั้งชายแล้วก็หญิงเลย
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาต ลุกขึ้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลุกขึ้นโชว์งานดีกว่าจะได้เห็นงานชัดๆนะคะ นี่ลูกค้าจ๋างานก็จะออกไปประมาณนี้เลยนะคะสำหรับงานกางเกงขาสั้นนะขอใช้ชื่องานว่ากางเกงขาสั้นกระเป๋าข้างแล้วกันนะคะ
อืม ใช่
เป็นงานเกาหลีนะลูกค้า
เนี่ย
ตัวนี้จำนวนตัวได้ค่อนข้างเยอะนะ อยู่ที่น่าจะประมาณ 250-300 ตัวนะคะ ลูกค้าขาโดยประมาณการนะ โดยประมาณการนะคะตำหนิค่ะเสียซักซ่อมหรือว่างานเปื้อนอาจจะมีมาบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานมือสองนะนี่ ของอะไรฟิโลป้าฟิล่าอะไรเนี่ยสักอย่าง
นี่ นะใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะออกไปทางงานขาเดิม ไม่ใช่งานตัดขาดูจาก
ไม่ใช่งานตัดต่อ
ใช่ไม่ใช่งานตัดขาตัดชายกางเกงนะตัวนี้ก็คือดูแล้วเป็น
อันนี้ขาเดิมๆนะนี่เป็นคาโก้เลย
งานขาเดิมเลย นะคะงาน
นะคะ
คาโก้ขาสั้นกระเป๋าข้างนะคะขาเดิมเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำราคาได้ค่อนข้างดีนะรีวาย
นี่ของรีวายนะเป็นไซส์ใหญ่เลยลูกค้าตัวนี้เชื่อว่าตัวนี้ขายดีแน่นอนถ้าคลิปนี้ได้ลงไปนะคะเพราะว่างานตัวนี้ลูกค้าหาค่อนข้างเยอะเลยนี่เนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้าประมาณนี้นะคะลูกค้าเป็นผ้าคาโก้นะผ้าเวทป่อยผ้าคอตตอนนะคะหรือว่าจะเป็นแบบงานแบบผ้าพวกแบบไนลอนผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ยก็มีติดมาใช่ก็อาจจะมีติดปนไปนะลูกค้า
ใช อุ๊ย ผ้าร่ม เดินป่า เดินป่า นะคะใครสนใจนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดก็คือณตอนนี้ที่รีวิวนะคะก็จะมีกระสอบรีวิวที่ยังว่างอยู่แล้วก็
กระสอบใหม่อีกหนึ่ง
กระสอบใหม่อีก1ลูกเท่านั้น
ใช่ลูกค้าที่จะสั่งสินค้านะคะรบก่วนเช็คกับแอดมินก่อนนะนี่ก็มีผ้ายีนติดปนไปด้วยแต่ว่าสวยนะเป็นกระเป๋าข้างลูกค้า
นี สวยนะคะ
งานสวยสะอาดลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยสะอาดคุณภาพดีผ้าช้ำน้อยมากเอาไปทำกำไรได้แน่นอนนะคะ
ดูสิ นะดูตูดดูก้นดู
ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย ดูเป้า
เป้าได้เลยไม่เปื่อยจากที่หยิบมานะยังไม่เจอเปื่อยเลยสภาพดีเลยลูกค้าหาสมราคามากๆนี่
ดูจากรีวิว สมราคาลูกค้าจ๋าตัวนี้ราคารับประกันเลยว่าไม่สูงจนเกินไปลูกค้าเพราะว่างานตัวนี้หาค่อนข้างยากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดอะเพราะขายได้ตลอดนะคะตัวนี้มันจะขายได้ตลอดถ้าลูกค้าเอาไปลงร้านอะจะมีกลุ่มลูกค้ารองรับอยู่ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปยังไงก็ขายได้ลูกค้ายิ่งเป็นงานขาสั้นนะคะในเมืองไทยคือฮิตมากน้องพลอย
ยาก เนี่ย ดูสิ ใช่อากาศดีๆแบบนี้นะคะลูกค้าใส่ได้ทั้งปีเพราะว่าปกติงานคาร์โก้พวกเนี้ยจะขายดีมากอยู่แล้วขายได้ทั้งปีอยู่แล้วจะร้อนจะหนาวเขาก็ซื้อใส่กันนะคะแล้วยิ่งช่วงนี้ต้องบอกว่าตามหากันจริงๆงานคาร์โก้ไม่ว่าแล้วก็งานเดินป่างานกระเป๋าข้างอะ
ลูกค้าคือฮิตอะ ใช่ ใช่ค่ะ
ขาสั้นขายาวคือขายดีแล้วก็
ของรีวายอีกแล้ว
หายากมากๆทุกตัวเลย
หายากหายากรุ่นนี้หายากนะคะ
นะ
ปกติเราจะมีแต่เป็นงานรวมแบบว่ากางเกงขาสั้นผ้ายีนคอตตอนเนาะ
ใช
แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นรุ่นกระเป๋าข้างนะลูกค้าเพราะฉะนั้นใครที่สอบถามแอดมินมานะจัดตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า
่ นี่
จัดตัวนี้ได้เลยตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะแต่ว่าเมื่อกี้แอบเปิดเช็คคุณภาพผ้าไปก่อนนิดนึงนะคะก็เลยเป็น
ขอถ่าย
ลงคลิปรีวิวไปแทนเพราะว่าตัวเนี้ย
ใช่
เชื่อเถอะว่าโกดังจะไม่ได้รีวิวบ่อยๆนะลูกค้าเพราะว่าของอ่ะ
มันน้อยมาก
มันน้อยมาก
หายากมากอันนี้คือแบบว่า นะ ที่เข้ามาก็คือแบบว่า1ลูก2ลูกเท่านั้นเอง
แล้วก็มีแค่นี้
ใช่มีแค่นี้งานเกาหลีเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ 2-3 ล็อตแล้ว
ใช่ก็เพิ่งมีเข้ามา
นะแต่ว่าเพิ่งจะมีตัวนี้เข้ามานะคะโรงงานก็คือแจ้งกันมาตรงๆเลยว่าตัวเนี้ยหายากนะ
หายาก
หายากแล้วก็ความต้องการของลูกค้าคือเยอะมากจริงๆ
ค่อนข้างเยอะมากลูกค้าถามมาเราก็จะแจ้งลูกค้าตลอดว่า แบบนี้ล้วนจะไม่มี จะมีเป็นแบบอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะอุ๊ยจำนวนตัวมันเยอะมากเลยอะพลอย
เยอะมากแล้วคือไซส์ดีมากพี่เพื่อนจ๋าไซส์ดีมากลูกค้าเนี่ยอะเทียบให้ดูนะ ลูกค้าเปิดงานเมกา บางทีจะเจอเป็นไซส์แบบ oversize เลย
ใช
นะ ห่รือว่างานคาโก้ตัวอื่นๆ
ขออนุญาตติดใหม่
จ้ะ งานคาโก้ตัวอื่นของญี่ปุ่นไซส์เล็ก
ใช่จ้ะ
ลูกค้าไม่ปลื้มนะคะแต่งานเกาหลีตัวนี้ลูกค้าซื้อซ้ำ แน่นอน
แม้จะยังไม่เห็นรีวิว
ใช่ลูกค้าซื้อซ้ำแน่นอนหลาย
ลูกค้าก็ซื้อซ้ำ
ๆ งานทั้งคาโก้ขายาวนะคาโก้ขายาวนะคะตัวนั้นก็คือขายดีแบบโอ้โหยังไม่มีรีวิวอะจนถึงทุกวันนี้นะตัวนี้ก็เลยขออนุญาตมาเปิดทำรีวิวให้ลูกค้าแล้วพี่ขาสภาพดีมาก
สีสวยมาก สภาพดีมากเนี่ย
ผ้าคือแบบไม่ช้ำเลยนะลูกค้าจริง
จริง ผ้าสวยมากอะ
สวยมากเอาไปรีดได้อย่างเดียวก็พอ
ลายผ้า สวยใช่ ลายผ้าสวยแล้วคือแบบ ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นนะ
อืม
ตัวนี้ก็คือเป็นงานมือสองปกติเลยนะคะ
นะ
ลูกค้า
ในกล้องอันนี้ก็คือเราถ่ายกันช่วงแบบเย็นๆแล้วเนาะแสงก็อาจจะไม่ค่อยมีนิดนึงนะลูกค้าแต่ว่างานจริงนะอันนี้คือกล้าการันตีเลยว่าอันนี้
ขออนุญาตจึง
Banana Republic นะ
นี่
ป้ายของ Banana Republic คือกล้าการันตีเลยว่าสวยสมราคาแน่นอนลูกค้า
อันนี้เขาแบบ มีเป็น เข็มขัดให้ด้วย
นะคะใครสนใจนะคะกระสอบรีวิวอันนี้ได้โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะได้โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้คุณโชคดีมากนะคะมาเอาโปรโมชั่นส่งฟรีไปเลยนะคะกางเกงคาโก้ขาสั้นกระเป๋าข้างจริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกว่าเป็นคาโก้เพราะว่าตัวนี้เขาจะติดเป็นงานมีผ้าร่มเดินป่าด้วยนะคะจะมีผ้าร่มเดินป่าติดไปด้วยนะแต่ใครที่เล่นงานตัวนี้อยู่คาโก้งานทหารนะคะงานเดินป่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะแนะนำเลยลูกค้าไปลุ้นแบรนด์ได้นะคะไปลุ้นแบรนด์ได้เลยนะคะเนี่ยจะออกเป็นแนวผ้าคอตตอนคาโก้ขาเดิม
ส่งฟรี ต้องรีบเลย เจต้องรีบ
งานขาเดิมงานขาเดิมทำราคาได้ดีนี่ลูกค้าจ๋านะเป็นงานนะคะคละสีอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปเลยอุ้ยตัวนี้เพิ่งเห็นนะว่าน้องเขาเป็นงานปักเบตตี้ตัวนี้นะคะลูกค้าอาจจะไม่ใช่งานชายล้วนนะจะเป็นงานคละชายหญิงแต่ส่วนใหญ่ออกงานชายคุณผู้หญิงใส่ได้นะคะคุณผู้หญิงใส่เท่ใส่ลุยขายลงตลาดนัดขายออนไลน์ได้หมดเลยตัวนี้ส่งยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยนะคะลูกค้าราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะกระสอบรีวิวก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะกระสอบรีวิวก็ฟรีค่าจัดส่งนี่ตัวนี้ขาสั้นเดินป่า นะคะของสปาวนะของสปาวนะตัวนี้นะลูกค้าใครสนใจนะคะสินค้านะกระสอบรีวิวนะคะลูกค้าใครรับกระสอบรีวิวนะทักแชทหาแอดมินได้เลยใครรับกระสอบรีวิวนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะจำนวนตัวคือค่อนข้างเยอะมาก ประมาณนะคะลูกค้าประมาณการคร่าวๆนะคร่าวๆเลย ประมาณอยู่ที่ 300 ตัวแหละนะ300 ตัวมาแน่นอนเนี่ยลูกค้าดูไซส์นะ ของคุณผู้ชายก็อยู่ประมาณ 32 34 นะคะไซส์ 32 34 ไซส์ตามหาไซส์ขายดีนะคะ34 นะ 36 นะมีติดไปแน่นอนในกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าขายดีแน่นอนนะคะใครที่ไม่อยากได้งานไซส์ oversize นะเคยเล่นงานป้ายอื่นแล้วเจ็บหนัก พี่ขาลองดูงานเกาหลีตัวนี้ไหมนะคะส่งตรงจากกังนัมโรงงานการันตีเลยว่าสภาพดีนะคะคัดผ้าแบบหัวงานหัวก็คือหัวจริง งานเกรด A ก็คือเกรด A จริงๆคุณพี่ขาดูสภาพนะ อันนี้คือน้องอ่ะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนผ้ายัดผ้าแต่อย่างใดนะ เปิดสดเห็นของพร้อมๆกับคุณพี่เลยแล้วน้องก็ว่าโอ้โห ของจริงคือสีสดมากลูกค้า ของจริงคือสีสดสีสวยผ้าไม่ซีดเลยนะ ผ้าไม่ซีดเลยอันนี้คือซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ ลูกค้าดูเป้าดูกางเกงนะ หยิบมาทุกตัวลูกค้า งานเกรด A จริงๆนะ งานเกรด A จริงๆตัวนี้มีทั้งเอวปกติเอว smock ไซส์ก็จะอยู่ประมาณM ประมาณ L XL ของคุณผู้ชายด้วยซ้ำนะคะ งานคาโก้กระเป๋าข้างขาสั้นนะคะ ตัวนี้นะ มีติดเป็นงานผ้าร่มไปด้วยต้องขออภัยที่แจ้งเป็นว่าคาโก้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ งานกระเป๋าข้างขาสั้นลูกค้าขาเดิมๆแบบนี้เอาไปทำราคากัน 100 กิโลนะคะ ตัวนี้งาน100โลนะ งาน100กิโลค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ติดตามราคาได้ราคาเดี๋ยวแจ้งเอาไว้ด้านบนคลิปนะคะ มาดูรีวิวตัวนี้กันนะคะ ลูกค้า เป็นรีวิวแรกเลย ต้องบอกว่าเป็นรีวิวแรก เพราะว่าตัวเนี้ย ไม่ได้มีมาประจำมีเพิ่งมีเข้ามานะคะ ตัวนี้เพิ่งมีเข้ามาแล้วก็มาขอรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน นะคะขาเขาจะอยู่ประมาณความยาวอยู่ประมาณหัวเข่านะ
ใช
มีติด่เป็น 3-4 ส่วนไปด้วย
อุ้ยสีขาวสะอาดมากอุ๊ยอ๋อมีเปื้อนนิดนึงไม่เป็นไรซักได้
คละชายหญิง เอวสม็อก เอวปกติ มีมาหมดเลยลูกค้านะคะ คละรวมกันไป มีติดเป็นงานผ้าร่มเดินป่าไปด้วยนะคะ
ขออนุญาตโกรย
จ้ะโกยได้เลยค่ะ ลายพราง สีกรม สีเข้ม สีอ่อน สีครีม สีน้ำตาล สีเขียว คือคละมาหมดเลยนะคะ แนวเดินป่า แนวทหารถูกใจแน่นอนรหัสนี้
ใช่ผสมไปเลย
นะ นี่
ผ้าสวย
แล้วสภาพดีมากจริงๆนะ จากรีวิวลูกค้าที่เล่นงานคาโก้ของเกาหลีที่โกดังเราอยู่นะ รีวิวมาเลยน้องขาโอ้โหสภาพดี
เนี่ยลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย
นะ ให้ดูเป้าให้ดูอะไรเลย ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดลูกค้า
สวยๆทั้งนั้น
ราคานี้คือขายได้ทุกตัวนะคะราคานี้ขายได้ทุกตัวจริงๆ
มีเยอะ
ดูไซส์ เป็นไง คุณผู้ชายชอบแน่นอนนะคะ
รีวิวจะไม่ไหวเอา
จริงนะคะ ลูกค้า
รีวิวลูกค้าสวยทั้งนั้นเลย
นะ ประมาณคร่าวๆ300 กว่าตัว 300 400 ตัวมานะคะ
ใช่ เนี่ย
นะดูสีสันดูสีสัน นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะ อย่างที่แจ้งเลย กระสอบรีวิวก็ยังว่างนะคะ ได้โปรโมชั่นส่งฟรีด้วย กระสอบใหม่ก็คือมีใหม่แค่ลูกเดียว
ใช
ใครอ่ยากเหมา 2 ลูกเลย ก็ทักแชทมานะคะนะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าก่อนสั่งสินค้าอย่าลืมนะ ทักแชทสอบถามแอดมินก่อนนี่ให้ดูลายนะ งานลาย งานลวดลายของแฮงเทนนี่หายากนะลูกค้าเริ่มหายากแล้วนะคะ300 ตัวโดยประมาณ 300 บวกบวกมาแน่นอนนะคะ งานกระเป๋าข้างขาสั้นนะคะ คละชายหญิงแต่ส่วนใหญ่ออกงานชายนะคะ100 โล ราคาตามที่แอดมินแจ้งเอาไว้ด้านบนคลิปเลย นี่งานของจี๊บจ้ะลูกค้าบางทีแอดมินอ่ะไม่ได้แงะดูแบรนด์ให้นะ ต้องขออภัยแต่ว่าตัวเนี้ยน้องบอกเลยนะ งานขาเดิม งานขาเดิมเอาไปทำกำไรกันนะคะ เพราะว่าอะไรงานขาเดิมอ่ะ ราคาเขาจะค่อนข้างสูง
เสียงดังทำไม
เพราะว่ามันเป็นงานแบบ original อ่ะงานเดิมๆอ่ะนะไม่ใช่งานตัดขา ตัวนี้บอกเลยว่าสวยและใครที่มองหางานเกรด A อยู่นะลูกค้า จัดได้เลยค่ะนะคะวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะแอดมินและทีมงานนะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะคะกับงาน กระเป๋าข้างนะกางเกงกระเป๋าข้างขาสั้น กางเกงกระเป๋าข้างขาสั้นนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของลูกรีวิว ก็ทักแชทเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่ได้เห็นคลิปนะ คุณโชคดีมาก นี่เพราะว่าได้งานได้เห็นงานสวยก่อนใครนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะลูกค้าค่ะ ฝากกันไว้ด้วยกับงานกางเกงขาสั้นกระเป๋าข้างนะคะ KR
เป่าข้างเกาหลีจ้า
222 SH จ้า
SH ค่ะ